ดีครับ
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะและ
จ้ะ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับ
เลขเทวดาครับ
ไหนทำท่าเทวดาใหม่สิ
อุ๊ยหล่น <laughs> เทวดาบินก็หมด <laughs> นะครับให้หัวเราะแต่แต่ต้นต้นอะไรนะต้น
ต้นคลิป
ต้นคลิกเลยนะโอเค
ต้นคลิปเมต้นคลิก
เออ อ่าต้นคลิกต้นคลิกโอเคนะครับต้นคลิปอ่าพูดไม่ชัด
จ้ะ พูดไม่ตัด
เออเด็กมา <laughs> นะครับอ่าก็ขอแนะนำตัวนะครับอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับสาขาบางขุนนนท์นะครับสอนทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ
สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายก็จะเป็นภาคพยากรณ์จากพื้นฐานช่วงเช้านะครับก็จะสอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับสอนวันอาทิตย์นะครับเริ่มคอร์สใหม่อาจารย์เริ่มวันที่วันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้นะนี้นะครับถ้าใครสะดวกวันหยุดก็มาที่นี่ถ้าวันธรรมดาอาจารย์เป็นวันที่แปดนะครับแปดวันจันทร์นี้นะครับพอดีเลื่อนช่วงตรุษจีนมาล่นมาแค่อาทิตย์เดียวนะครับจริงๆเรียนวันพฤหัสนะครับก็สรุปว่านักเรียนขอวันจันทร์อาจารย์ก็เลยจัดตามที่นักเรียนขอก็คือวันที่แปดนะครับเป็นวันจันทร์ที่กุมภานี้ถ้าใครสะดวกวันธรรมดาก็มาเรียนได้นะครับก็ศาสตร์เดียวกันนะครับแต่ที่นี่สอนเฉพาะเจ็ดตัวเก้าฐานเบื้องต้นนะครับสอนให้รู้ว่าตั้งดวงยังไงพยากรณ์ยังไงรู้จากดวงดาวทั้งหมดที่อยู่ในศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานนะครับทุกคนจะได้รู้กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ต่ายเดี๋ยวอาจารย์ต่ายจะแนะนำนะครับ
ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ครับ
สอนเกี่ยววิชายิปซีถอดรหัสค่ะ
ครับ
เป็นวิชาที่ว่าด้วยการเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารออกมาเป็นรหัสนั่นเอง บอกก็ได้เลยนะคะว่าแม่นมาก
จ้ะ
แม่นเวอร์ แม่นถึงที่สุดถึงที่สุด
ครับ อือฮึ
นะคะ ว่างั้นเลย
จ้ะ
เนาะ เพราะว่า อ่า มันเป็นวิชาที่เป็นการเอาวันเดือนปีเกิดเป็นตัวล็อกรหัสค่ะไม่ได้ใช้จิตหยิบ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 
ครับ อือฮึ
บางทีมันอาจจะเป๋ได้จากความเครียดความวิตกกังวลจากทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ดูดวงชะตา
ครับอือฮึ
เนาะประมาณนั้นนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ยิ่งเอามาแมทชิ่งกับเจ็ดตัวก็ฐานบอกได้เลยนะคะ โอ้โห สุดพรรณนาเลยค่ะแม่นมากนะคะ
ครับ จ้ะ
ย้อนอดีตไปได้ลึกเลยนะคะ ตั้งแต่วัยเยาว์เลย จนกระทั่งอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ครับ
และปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นกับเรายิ่งอย่างนั้นเลย
ครับผมอือฮึ
นะคะ ซึ่ง จัดคอร์สโปรพิเศษให้เลยค่ะ ซื้อสามจ่ายสองค่ะก็คือจ่ายเพียงแค่
ครับ
สองพัน บาทเท่านั้นเอง
จ้ะ
นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ
ครับ
ชมรมโหราโพธิญาณนะคะสอนอยู่วันพฤหัส
อือฮึ
ซึ่งของอาจารย์ต่ายจัดโปรแรงขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือการสอนฟรีนั่นเอง
ครับ
นะคะ ท่านใดอยากรู้อยากเรียนถามว่ายังมาเรียนทันไหมยังทันค่ะเพราะเราเพิ่งผ่านการเรียนไปแค่หนึ่งครั้ง
ครับ หนึ่งครั้ง
ซึ่งครั้งที่สองเราจะขอ
เลื่อน
ขยับ
เป็นวันที่แปด
ขยับการสอนออกมาเป็นวันที่แปดเพียงครั้งเดียวนะคะเพราะเนื่องจากว่าติดตรุษจีน
แค่ครั้งเดียวครับ ช่วงนั้นตรุษจีนครับอาทิตย์พฤหัสนั้นตรุษจีนพอดีครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ ผ่านไปอีกทีนึงก็จะเป็นพฤหัสเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
ซึ่งค่าเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
ก็ จะมีค่าหนังสือนะคะ
ค่าตำรา
ค่าตำราจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็คนที่จะมาเรียนได้ก็ต้องเป็นสมาชิกของชมรมของเราจึงจะมีสิทธิ์เข้ามาเรียนได้
อ่า ครับ อ่าหรือไม่ก็มาสมัครสมาชิกชมรม
อ่าประมาณนั้น
ของอาจารย์ต่ายนะครับอ่า
ค่ะแล้วสมัครตลอดชีพเลยนะคะ
อ่านี่ตลอดชีพนะครับอ่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะประมาณนั้น ซึ่งค่าเรียนฟรีค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนของอาจารย์เตี๋ยก็สอนรอบเช้า
รอบเช้าครับสิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับอ่าช่วงบ่ายก็จะเป็นของอาจารย์ต่ายครับผม
ค่ะ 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 ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่า
หวยออกห้าสองศูนย์
อ่าครับอืม
นะคะประมาณนั้น
ครับ อืม
ค่ะก็ตามนี้นะคะแล้วก็บอกข่าวบุญนิดนึงก็คือข่าวบุญก็จะที่วัดเขากวดนะคะก็คือสร้างหลวงปู่ทวด
ครับ จ้ะ ครับ
นะคะก็ใครทำบุญ หนึ่งพัน บาทก็จะได้เออ หนึ่งพัน บาทก็จะได้
พระ
พระ
<laughs> กงเลยนะ
กงเลย
กงหาหน่อย
กงฮานอยอ่าได้ได้หลวงปู่ทวดนะคะ
<laughs> ครับ
อ่า หนึ่งพัน บาทเป็นเอ่อข้างหลังจะเป็นตะกรุดงาช้างนะคะห้าร้อยบาทเป็นผงงาช้าง
ครับ จ้ะ
อ่าสองร้อยบาทเป็นผงตะไบทองนะคะแต่
สองร้อยบาท ตะไบทองครับ
ท่านไหนบอกว่าอยากจะขอหล่อเลยขอหล่อองค์ปู่เลยก็คือหนึ่งก้อนใหญ่
อ่า
หนึ่งพัน บาทก้อนกลางห้าร้อยบาทก้อนเล็กสองร้อยบาทเดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดให้แล้วเอาไปร่วมหล่อกันนะคะประมาณนี้ค่ะอืม
ครับ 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 อ่า นะครับแล้วเรื่องหล่อก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าให้ทางวัดกำหนดเข้ามานะครับว่าจะเป็นเพราะว่าการหล่อคงต้องรอเป็นหล่อเป็น
ใช่ ค่ะ คือคือเขาคงกำหนดแล้วล่ะแต่ว่าเรา
ส่วนๆอ่า เรายังไม่ได้ไป
เราเราไม่ได้ไปเพราะโควิดเนาะ
โควิดด้วยอะไรด้วยนะครับอืม
ก็เลยกะว่าเดี๋ยวโควิดซาซาแล้วค่อยไป
ครับ
นะคะ
จ้ะ
แล้วก็อีกตอนนี้วัดเปิดแล้วไง
จ้ะ
อืมเนาะ
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่วัดระฆังอาจารย์ก็ไปขอร่วมอ่าร่วมสร้างหอระฆังนะคะเพราะหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของเอ่อชื่อเสียงการถูกใส่ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทานก็มาทำเรื่องของหอระฆังกันปิ้งยิ่งยิ่งหอเลยนะคะหอระฆังค่ะ
ครับ จ้ะ ครับ ครับ อันนี้เป็นหอระฆัง นะครับอืม จ้ะ
ครั้งที่แล้วเป็นโบสถ์ครั้งนี้เป็นหอระฆัง
จ้ะ
นะคะประมาณนั้น
ครับ อือฮึ
แล้วก็เอ่ออีกอันนึงก็คืออาจารย์ต่ายมองว่าเนื่องจากพวกเราเนี่ยมีอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะสุขภาพก็ต้องถอยถอยถดถอยลงนะคะก็คืออาจารย์ก็จะไปร่วมสร้างเอ่ออะไรนะ
ครับ เครื่องช่วยหายใจ
เครื่องช่วยหายใจนะคะซึ่งเครื่องนึงราวๆอยู่ประมาณ
ครับ
สามหมื่นห้าพัน ประมาณนะคะเพราะว่าตอนนี้ซื้อให้คุณพ่อราคานี้
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็เครื่องไบแพ็คแต่อันนี้เราต้องดูปริมาณของเงินที่บริจาคเข้ามาด้วยเครื่องไบแพ็คเนี่ยอาจารย์ซื้อให้คุณพ่อเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
อ่า ครับ ครับ
นะคะซึ่งราคาค่อนข้างจะสูงเราก็เลยมองว่าถ้ามันสามารถช่วยคนได้ก็จะดีเนาะแต่ไบแพ็คนี่ขอดูปริมาณเงินก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเครื่องดูดเสลด
จ้ะ
นะคะเพราะว่าเวลาคนคน ดูดเสลดเอ่อคนติดเสลดติดลำคอเนี่ยโอ้โหหนักมากเลยโอ้โหหน้าดำหน้าแดงนะคะบางคนขาดใจตายเพราะว่าเสลดไปติดคอ
ครับ อือฮึ อ่า มัน
ก็มีเยอะ
มันก็ทรมาน
ใช่ทรมาน
นะครับ แล้วก็ถือว่า
ดังนั้นก็เลยคิดว่าจะทำมาแล้วถวายให้กับเอ้ยไม่ใช่ถวายผู้ผิดค่ะให้กับทางโรงพยาบาลสงฆ์
ให้โรงพยาบาล อ่าตกลงโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ
นะคะ โรงพยาบาลสงฆ์หรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลอื่นๆตามไปด้วย
อืม ขอขอดูอีกทีแล้วกัน
ไม่หรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลอื่นๆอีก
อ่าอ่าถ้า
ตามไปดูดูงบดูงบเพราะว่า
ถ้างบพอ อ่าโอเคครับ
ช่วงหลังๆงบกันทำบุญน้อยมาก
จ้ะ ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะตามกำลังศรัทธาก็ต้องดูตามกำลังของการที่เข้ามาร่วมบริจาคเนาะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะคะประมาณนี้
ครับ
ส่วนเรื่องของพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอาจารย์ได้นำปัจจัยและนำทีมงานไปถวายกับมือให้กับพระ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ้าวาดนะคะแล้วเราก็ถ่ายรูป
ครับเจ้าวาดแล้ว ลง เฟซบุ๊ก ให้แล้ว
ลงเฟซบุ๊ก ให้แล้วเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราให้แล้วนะคะประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับ อาจารย์ อาจารย์เตี๋ยวก็แชร์เพจของอาจารย์ไป เอ่อ ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะครับ
ค่ะ
หรือไม่รู้ก็ลอง search ดูนะครับของอาจารย์ต่าย
ค่ะ
เฟซบุ๊ก คืออะไรนะครับ
อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ
อ่า ครับ ส่วนของอาจารย์จะเป็นเพจนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์ได้เลยไม่ต้องรอรับเพื่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะสามารถดูได้ตลอดเวลา เพราะอาจารย์เปิดเป็นสาธารณะ
ค่ะ
นะครับ อ่าประมาณนี้
แต่ว่าของอาจารย์ต่ายเนี่ยเออ
เต็ม
เออเต็ม
อ่า
นะคะเต็มยังไงรบกวนให้เข้าอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สองนะคะหนึ่งมันเต็มแล้วเอาไปสองนะคะเพราะข้อข้อมูลหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันแชร์ลิงก์เข้าหากันค่ะไม่ต้องห่วงกังวล
อ่านะครับ หนึ่งเต็มแล้ว อ่าถ้าอยาก ครับ อ่านะครับ ก็คือ คือเห็นหมดอ่ะนะครับแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
Facebook ต้อง ต้องสมัครเป็นเพื่อน
ใช่
นะครับแต่
แต่ถ้าใครมีหนึ่งแล้วไม่ต้องไปเข้าสองมีสองแล้วไม่ต้องไปหนึ่งนะคะ
อ่า แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันเพราะว่ามันแน่นค่ะโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของ
ครับ อือฮึ ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะคะ
หรือเอาเข้าเลย
ส่วนที่ผ่านมาของเอ่อ เลขเด็ดตาทิพย์
ครับ
นะคะอาจารย์ให้เก้าสองสามนะคะกลับไปดูคลิปเดิมได้นะคะ
จ้ะ ครับ
เก้าร้ายเก้าเจ็ดนะคะแบบนี้แล้วก็
อ่า ครับ
สองตัวล่างก็คือหกห้าหนึ่งนะเอ่อสามตัวล่างหกห้าหนึ่ง
ครับ
นะคะแต่งวดนี้อาจารย์ต้องขอประทานโทษจริงๆเพราะว่าแจ้งไปว่าสองสวยอย่างนางฟ้าแต่เผอิญว่านางฟ้าไม่ไม่ไม่ตกสวรรค์นะคะมันก็เลยไม่ออก
อ่าฮะ จ้ะ
นะคะก็เลยต้องขออภัยเพราะแต่ว่าบอกว่าดาวตัวนี้เด่นจริงเพราะมันเป็นราชาโชคแล้วก็
ครับ ครับ
หลายสำนักเลยเราก็จะเห็นว่าสองส่วนใหญ่จะให้กันจริงไหม
ครับ
เนาะแต่แต่ว่าก็พูดยากอ่ะเพราะว่าเลขมันไม่ออกเราก็เลยไม่อยากแก้ตัวแต่ว่าเลขเรายังเข้าอยู่
อ่ะ แต่เลขเข้าครับอ่านะครับ
เข้าอยู่นะคะ
เห็นน้ำตาลต่ายบอก วี ไอ พี ก็เข้าใช่ไหมครับอ่า
วีไอพี ก็เข้าค่ะ
ครับ เลข เลขกระดานในทักษะก็เข้านะครับ
แล้วก็เลขดับนะคะเลขดับอันนี้ก็เอาอยู่นะคะไม่มีศูนย์เจ็ดแต่มีเจ็ดศูนย์ไม่เกี่ยวนะคะ
อ่า จ้ะ ครับ อืม
ค่ะเลขดับนะโอเค
จ้ะ เลขตรงๆเลย
นะไม่ไม่ดับเอาอยู่ค่ะ
ครับ จ้ะ
นะส่วนเอ่อทักษาพารวยนะคะทักษาพารวยนะคะซึ่งอาจารย์เคยแจ้งไปอยู่แล้วนะคะว่าทักษาพารวยเราเนี่ยสามารถเอ่อเอาไปเล่นในส่วนของเอ่อออมสินธกสได้หมดเลยซึ่ง
ครับ
และรัฐบาลนะคะ รัฐบาลงวดนี้ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะคะ ออกศูนย์เจ็ด
ครับ แล้วก็
ให้เจ็ดเก้า ออก เก้าเจ็ด นะคะ
นะครับอ่าก็ลองไปดูเสี่ยงโชคกันนะครับ
นะคะ ใช่ใช่
สำหรับ
ส่วนออมสินนะคะ ออมสินออก ออมสินออก เจ็ดแปดเอ่อแปดเจ็ด
ครับ
นะคะออมสินออก
อ่า
แปดเจ็ด นะคะ ข้าง ข้าง ข้างบนออก เจ็ดหนึ่ง เอ่อ ข้างล่างออก เจ็ดหนึ่ง พูดผิดค่ะ ข้างล่างออก เจ็ดหนึ่ง และธกสค่ะ ออก สามห้า ข้างล่างออก
ครับ
หนึ่งเจ็ด ค่ะ แบบนี้
จ้ะ นะครับ
นะคะ ก็ต้องยินดีกับสมาชิกของเราทุกท่านเลยนะคะ
อ่า ส่วนของงวดนี้
สอง ของงวดนี้ก็ไปติดตามในคลิปเอา
ก็ตามดูนะครับทักษานะครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์มั่นใจเลยว่าเข้าแน่นอน
แล้ว ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับ แต่วันไหนต้องพิจารณาดีๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วน เอ่อ ในสูตรของ เอ่อ สูตรสองนะคะก็เข้า
ครับ
เข้าอีกแล้วนะคะ ในล็อกสามก็คือ สามศูนย์เจ็ด เนาะ
จ้ะ
นะคะ สูตรสองก็เข้าค่ะ อยู่ในล็อกเจ็ดก็คือ เจ็ดสามศูนย์
ครับ
นะคะ ท่านใดอยากเป็นสมาชิกและอยากได้เลขฉมังฉมังอย่างนี้ ก็แนะนำว่าเข้า วี พี นะคะหนึ่งเส้นจะได้
ครับ
วี พี ของอาจารย์ต่าย สามงวดนะคะ
ครับ
ถ้าสามเส้นอาจจะเป็น เอ่อ หมายเศรษฐีซึ่งคนเอาไปสวดมนต์แล้ว แล้วมีโชคชัยเกิดขึ้น
ครับ
หมายเศรษฐีหมายถึงความร่ำรวยเงินทองสะพัดนะคะ
ครับ
หยกเขียวก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเรื่องของโชคลาภเข้ามาร่วมด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ ไทเกอร์อายเรื่องเดชอำนาจบารมีนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นหยกน้ำผึ้งเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนนะคะ
อือฮึ
และหยกขาวค่ะ สร้อยคอหยกขาวแบบนี้ก็มี หรือสร้อยกำไลข้อมือหยกขาวก็มีนะคะ
ครับ
หรือจะเป็นอันนี้เลยนะคะ รูปประคำร้อยแปดเอาไว้สวดมนต์ไหว้พระนะคะซึ่งด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าสูตรทรัพย์แบบนี้นะคะ
อือฮึ ครับ
หรือจะเป็นแบบไหนก็ได้ทักเข้ามาพิมพ์ว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์ต่ายจะส่งรูปเข้าไปให้ดูนะคะ
ครับ จ้ะ
แล้วก็เลือกเอา ซึ่งตอนนี้จัดโปรแรงอีกแล้วนะคะ
จ้ะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแค่สิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้นนะคะ
ครับอือฮึ
หลังมีนาไปแล้วราคากลับมาปกติ ซึ่งสามเส้นได้สิบงวดนะคะ
สิบงวดนะครับอ่าลองดูนะครับ
สามเส้นได้สิบงวดได้ลดราคาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
นะคะ ส่วนเอ่อปฏิทิน ปฏิทินเลขเด็ดนะคะเล่มนี้
ครับ ยังมีเหลือ
ยังเหลืออยู่ประมาณราวๆสิบเล่ม
ไม่มากนะครับ ไม่มากแล้ว
ไม่มากแล้วถ้าท่านใดอยากได้ก็รีบจับจองนะคะเดี๋ยวจะหมดเอา
ครับ อาจารย์ต่ายก็คงไม่ได้ทำเพิ่มแล้วเนาะ
จ้ะก็ประมาณนั้น
อ๋อ แค่นี้ อืม
นะคะ
ครับ
ก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยนะคะ
จ้ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์
ครับ
หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า จ้าเอ๋แน่นะคะ
จ๊ะอี ครับ
<laughs> นะคะ ก็สามารถที่จะ เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติจะดูดวงก็พิมพ์คำว่าขอดูดวง
ครับ
นะคะ ถ้า ขอเลขที่บัญชีดูดวงนะคะ ถ้าจะบูชาของก็บอกว่าขอดูรูป ถ้าจะสั่งปฏิทินก็บอกว่าสั่งปฏิทิน
ครับ
ถ้าจะขอร่วมทำบุญก็ขอบอกขอบัญชีบุญนะคะแล้วจะจัดการให้เลยค่ะ
ครับ อ่า เป็นเรื่องๆไป
นะคะเป็นเรื่องๆไปเนาะ
ครับ
นะคะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ เอ่อ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มทำไงคะ
โอ้โห เป็นขนมจีบเลยเหรอครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือบูชาแผ่นพระราหูของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ให้อยู่ในราคาที่บูชาจับต้องได้ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เออหรือจะคู่ไปทินก็ได้ที่บอกว่าสมจีบซาลาเปาจับคู่นี้
อ่าเนี่ยค่ะ ขนมจีบซาลาเปานะคะก็คือสั่งอันนี้เสร็จปุ๊บเราจะได้ควบไปแล้วส่งไปพร้อมกันได้ค่ะ
นะครับ นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือถ้าบางคนอยากที่จะเอาแผ่นพระราหูของอาจารย์ไปบูชาด้วยก็เลือกเข้ามา
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่คนเอาไปบูชาแล้วเนี่ย ถูกติดต่อหลายงวดกันมาเลยนะคะยืนยันได้เลยค่ะ
ครับ จ้ะ ครับ นะครับแล้วคนที่ถูกก็บอกต่อ
ประมาณนี้ ค่ะ
นะครับ ส่งไปให้น้อง น้องก็ถูกอีกงวดนั้น
ค่ะ
ไม่อยากคุยเลยเอาเอาแค่นี้ละกัน
อยากคุยเลย เอาแค่นี้
นะครับเดี๋ยวอาจารย์ต่ายบอกหมดเวลา
โอเค โอเคค่ะเราก็มาทำนายทายทักในส่วน
<laughs> ครับผม อ๋อยังครับ <laughs> ที่เบอร์นี้นะครับ
อาเชิญค่ะ
<laughs> ยังไม่จบนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด นะครับ ห้าแปดห้า สองสี่สองหก นะครับ
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์คือ ดับเบิลยู เก้าเจ็ดหกสี่ นะครับ เมม เมมเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ก็ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาว่าจะเรียนหรือจะบูชาแผ่นดวงนะครับ
ค่ะ
หรือจะเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาก็ได้นะครับ หรือการเป็นการตรวจดวงเพราะช่วงนี้ก็ต้นปีนะครับหรือใครๆใกล้วันเกิดอยากรู้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องรอถึงวันเกิดนะครับ ใกล้วันเกิดมานี่เช็คเลย เพราะเป็นการรู้ล่วงหน้านะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าตั้งรับและป้องกันนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าจังหวะดวงไม่ดีเราก็ป้องกันนะครับ แต่ถ้าดวงดีแล้วก็ลุยเลยนะครับประมาณนี้นะครับ
อือฮึ
ก็เป็นการชี้แนะและแนะนำ แต่สิ่งที่แนะนำไปแล้วก็อยู่ที่ เอ่อ ผู้ดูหรือเจ้าชะตาเองว่าจะนำไปปฏิบัติตามที่เราแนะนำไหมแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
อยากเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งโอเคครับ
<laughs> โอเคค่ะ
เข้าเรื่องเลย
ในตำแหน่งของราศีเมษค่ะ
ครับ ราศีเมษนะครับ ได้ เดอะสตาร์ นะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของความโดดเด่นนะครับ คนราศีเมษช่วงนี้น่าจะมีความโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของงานนะครับ จับงานให้ถูกต้องรับประกันเลยว่าต้องมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่คิดหาเรื่องของงาน ก็อาจจะมีงานที่รองรับอยู่และจะทำให้มีชื่อเสียงนะครับ เรื่องการเงินไม่มีปัญหาครับ เรื่องของความรักก็เช่นกันไม่มีความไม่ไม่มีปัญหานะครับ เลขโชคของคนราศีเมษคือเลขสองสามครับ
ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ ได้ไพ่แฮงแมนในตำแหน่งของราศีพฤษภ
จ้ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ราศีพฤษภอาจจะกังวลหรือเครียดวิตกกังวลไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเงินทอง ภาระต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เครียดนะคะ แต่บอกได้เลยว่าผ่านปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจะผ่านพ้นหรือผ่านวิกฤตได้ไหมได้ค่ะ แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
ครับ
ประมาณนี้ แต่เราก็เข้าใจนะคะดังนั้นเราก็เลยให้เลขสองแปดเอาไปแก้ปัญหาเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่าต่อไปของเมถุนนะครับ
ต่อไปค่ะ
ได้ไพ่ Justice นะครับ ไพ่ของความถูกต้องนะครับ หรือไพ่ที่มีเกี่ยวกับเรื่องของ Sixth Sense เหมือนกันเพราะ
ค่ะ
เอ่อคนราศีเมถุนช่วงนี้ก็อาจจะมี sixth sense นะครับ ค่อนข้างที่จะแม่นเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างแม่นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรับเรื่องของเอ่อภาระหรือความถูกต้องมากขึ้นนะครับทำอะไรมันถูกสิ่งดีๆก็จะตามมา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การเงินก็ทำให้ถูกนะครับ แล้วก็เรื่องของความรักไม่มีปัญหาสำหรับไพ่ใบนี้เลย
ค่ะ
เลขที่นำโชคให้กับ เอ่อคนเมถุนก็คือ สี่หนึ่ง นะครับราศีเมถุนครับ
ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ ได้ไพ่ The Fool นะคะ ในราศีกรกฎค่ะเขาบอกว่าคนราศีกรกฎจะเป็นคนหลั่นล้านะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดอะไรนะคะเป็นคนสบายๆชิลๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่น ก็คือมีอะไรกระทบเข้ามาสามารถปล่อยวางได้เร็วขึ้นนะคะประมาณนั้นชอบทำอะไรเสี่ยงๆที่คนอื่นคาดไม่ถึง
ครับอือฮึ จ้ะ
เนาะประมาณนี้นะคะและเลขของราศีกรกฎก็จัดไปเลยค่ะ
ครับ อือฮึ
สองเก้า
ครับ
ค่ะ
ต่อไปราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ได้ The ไพ่ The Temperance นะครับ แสดงว่าคนราศีสิงห์กำลังคิดอะไรที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ ให้คิดและทำนะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่คิดถูกต้องแล้ว แล้วมันก็จะดีในในในสิ่งที่เราเราจะทำนะครับ ก็ถือว่าเรื่องของการงานไม่มีปัญหาเหมือนกันสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ ความรักอย่าเปลี่ยนนะครับ การเงินโอเคเปลี่ยนและดีขึ้นนะครับ ไพ่สำหรับราศีสิงห์เป็นใบไพ่ที่เบอร์บ้านอาจารย์ด้วย สี่เก้า นะครับนะฮะ
ค่ะ นะคะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ ในราศีกันได้ไพ่เอ่อ The World นะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่พจรชีพจรรองเท้าอยู่บ้านไม่เคยติดได้ไหมก็ได้เช่นกันเป็นคนที่ใฝ่รู้เป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะ
ครับ ครับ
หาตัวจับยากได้เลยทีเดียวแหละเขาว่างั้นนะคะ
อือฮึ ครับ
เป็นช่วงของการที่ทำอะไรประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
เย่ ครับ
นะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานและความรักแต่ความรักระวังเรื่องของการจับซ้อนนะคะเรื่องของรักซ้อนเข้ามานะคะ
ครับ
ก็เลขจัดไปเลยค่ะ หกหนึ่งค่ะ
ครับหกหนึ่งนะครับ ต่อไปของราศีตุลนะครับ ของราศีตุลของอาจารย์ได้ไพ่ Judgment นะครับ The Judgment ก็คือไพ่ของของไพ่
ค่ะ
เวรกรรมนะครับ หรือการสร้างบุญสร้างกรรม หรืออาจจะเป็นลักษณะของการทำบุญเยอะๆนะครับ ก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับหรือได้งานมาแล้วก็หมั่นทำบุญนะครับ
ค่ะ
เจียดไปทำบุญนะครับ ถ้าเอ่ออยากได้งานก็วิงวอน เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนราศีตุลก็จะได้สิ่งที่เราต้องหวังนะครับที่เราต้องหวังไว้
ค่ะ
แล้วมันก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่หมั่นทำบุญเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากทำนะครับ ทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอ่อ ถ้าไม่มีก็ เอ่อ ทำสังฆทานไปนะครับ ก็ใช้แล้วอย่างนี้ สองหก ครับ สำหรับคนราศีตุลครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดในราศีพฤศจิก เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นคาดคะเนไม่พลาดนะคะฝันมักเป็นจริงอยู่เสมอ
ครับ ครับ
ทำอะไรจะประสบความสำเร็จเป็นที่ปรึกษานี่สุดยอดมากๆเลย
ครับ
แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของความรัก ก็เป็นอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้นั่นเองค่ะอาจจะแต่งงานช้านิดนึง
อือหือ
ค่อนข้างจะเลือกหญิงทรนงเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งนะคะ
ครับ ครับ
เลขของมันนะคะ ในราศีพฤศจิกก็คือ แปดสาม ค่ะ
ครับ ส่วนใบได้ไพ่ของราศีธนูนะครับ The Empress นะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
คิดอะไรได้งานได้เงินได้ความรักได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับสำหรับคนราศีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่โชคลาภมีแน่นอนเหมือนกันครับ
ค่ะ
สำหรับราศีนี้ สองห้า นะครับ
ค่ะ ส่วนราศีมังกรนะคะ ได้ไพ่ The River เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนช่างเลือกช่างตัดสินใจ มีเรื่องคิดตั้งแต่ตองหลายๆเรื่อง และต้องเป็น ต้องมีเรื่องให้มาคิดตั้งแต่ตองอะค่ะประมาณนั้นแต่ถ้าถามถึงเรื่องของการงาน
ครับ จ้ะ
ช่วงนี้อาจจะจับปลาสองมือหรือทำงานหลายด้าน จนตัวเองคิดไม่ตกว่าจะทำอะไรดีประมาณนั้นนะคะ
อือฮึ ครับ
หรือกำลังคิดจะโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆนั่นเอง แล้วประสบความสำเร็จไหม แน่นอนค่ะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้อาจจะเจอรักสามเศร้า
จ้ะ
เราสองคนนะคะโลกสองใบ
อ่า
อ่า
ว้าว ตามหนัง ตามหนังเลยนะแหม
<laughs> ตามหนังเลยโลกสองใบ
โอ้โห แสดงว่าอาจารย์ต่ายดูแน่เลย
<laughs> ดูแน่นอน
<laughs> ถึงพูดเป็น
<laughs> นะคะ
ครับ
ก็จัดไปเลยค่ะ กับเลข ห้าเจ็ดค่ะ
ครับ ส่วนราศีกุมนะครับ ของอาจารย์ได้ไพ่ The Devil นะครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ราศีกุม ราศีกุมนะครับ ต้องการ เสี่ยงโชคนะครับอาจจะหา
อือฮึ
หาเงินโดยวิธีนี้อีกทางหนึ่งนะครับก็ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ
อือฮึ
มีโอกาสถูกนะครับ หรืออาจจะเป็นเลขเก่าที่ราศีตุลเคย
ค่ะ
เคยคิดไว้ที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะมีโชคมีลาภได้สำหรับคนราศีตุลนะครับ เรื่องการงานก็ เอ่อ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลุ่มหลงมัวเมานิดนึง แต่ก็ถือว่าดีนะครับ แต่เรื่องของความรักอย่าลุ่มหลงมัวเมานะครับ อ่ะ ประมาณนี้ใช้สตินิดนึงนะครับ เลขที่ให้โชคของราศีกุมก็คือ เจ็ดแปด นะครับเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ครับ
ค่ะ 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 ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ ในไพ่ เอ่อ ราศีมีนนะคะ ได้ไพ่ The Tower เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมีนใจเย็นๆร่มๆนิดนึง
ครับ จ้ะ
นะคะ อย่าใจร้อนอย่าบุ่มบาม มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวล มีโอกาสของการพังพินาศได้นะคะ
อ่า
ท้าเลิกท้าหย่าได้ไหมในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะคะ
ครับ
ให้ใจเย็นๆร่มๆไว้ ร่มๆสูดใจ สูดลมหายใจก็ลึก
สติสติ
สูดลมหายใจลึก
นับหนึ่งถึงร้อย
หนึ่งถึงร้อยแล้วค่อย
อย่าหนึ่งถึงสิบนะครับ
อ่านะคะ
อ่า
แล้วค่อยตัดสินใจ เพราะช่วงนี้อาจจะวู่วามไปนิดนึง หรือทำอะไรด่วนตัดสินใจจะทำให้เกิดพลาดพลั้งขึ้นมาได้
ครับ อ่า
นะคะ ในเรื่องของความรักก็ระวังประนีประนอมกันนะคะ
ครับ
อย่า ถ้ารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเครียดก็ห่างๆนิดนึงก็จะดีนะคะ
ก็
แต่เราไม่ให้คุณเครียดนานกับเลข ห้าสาม เอาไปช่วยสนับสนุนปัญหาเลยค่ะ
อือฮึ นะครับ
ค่ะโอเคแล้วก็พูดจบไปแล้วค่ะสิบสองราศี
ก็ครบ ทั้งสิบสอง ราศี ครับ นะครับ ก็
ก็เราจะมาดูซิว่างวดนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างวดนี้ก็ขอให้ซิงลี่ฮ่อฮ่อ
จ้ะนะครับ
ซิงเจี้ยอยู่อี
สิ่งนี้พอใช้นะครับอ่า
ค่ะรวยรวยเฮงเฮงอ่างเปาตัวตัวไกด์จะได้เอาเงินไปเที่ยวตรุษจีนกันค่ะ
อ่า จะเอาไปใช้นะครับไปเที่ยวไปอะไรกันนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดคือสุขภาพดูแลสุขภาพกันให้แข็งแรงนะครับเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องรองนะครับแต่สุขภาพแข็งแรงที่สุดเพราะมันหมายถึงการมาซึ่งของการได้เงินถ้าสุขภาพแข็งแรงนะครับโอเคครับสุดท้ายก็คงไม่มีอะไรนะครับอาจารย์ต่ายมีอะไร
ค่ะ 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 ไม่มีแล้วก็คงอาจจะต้องขอขอกำลังใจจากพวกเรา
ครับ
นะคะ
กด
ด้วยการกดไลค์
ไลค์ใช่ไหมอ่ากดไลค์นะครับถ้ามีกดแชร์นะครับ
กดแชร์ และกดระฆังที่มีสองขีดกิ้งกิ้งกิ้ง
จ้ะ ครับ
นะคะ เพื่อเวลามีเหตุหรือปัจจัยอะไรขึ้นมา จะได้เป็นการเตือนคุณว่าพวกเรามาแล้วนะ
จ้ะ
แล้วมีช่วงของการไลฟ์สดพวกคุณจะได้ฟังการไลฟ์สดพวกเรากับการพยากรณ์ฟรีให้นะคะ
จ้ะ ครับแล้วถ้าที่ได้โชค
หรือมีเหตุด่วนเหตุใดทิปให้โชคจะได้รู้ทันเหตุการณ์ค่ะ
ครับ
อย่างงวดนี้ฮานอยถูกไปเสียทุกงอบเลยนะคะ
อ่า อ่า ได้อั่งเปาไปแล้ว
อ่างเปาสามรอบเลย
สองใบสามใบหรือเปล่าไม่รู้ลองดูนะครับ
ค่ะเหลือรอบที่สี่จะมาหรือไม่เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ
อ่า นะครับอ่า
คลิปนี้ก็คงอับบายสำหรับวันนี้ค่ะ
บายนะครับ
แล้วพบกับพวกเราใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับร่ำรวยครับ
ร่ำรวยเฮงๆ